สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ครับในสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราขอบคุณพระเจ้า สัปดาห์นี้เราสามารถพูดได้ว่าเป็นอาทิตย์ทางตาลนะครับหรือว่า Palm Sunday ที่ตามปฏิทินของคริสตจักรนะครับเพื่อให้เราระลึกนึกถึงการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตของพระเยซูคริสต์และในขณะเดียวกันนั้นก็มีผลต่อชีวิตของเราด้วยนะครับในด้านทางฝ่ายจิตวิญญาณที่เราเองจะเข้าใจและเรียนรู้ถึงความรักและน้ำพระทัยยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ พี่น้องครับก่อนที่ผมจะ นำเสนอในส่วนของ คำแบ่งปันนะครับผมมีคำประชาสัมพันธ์นิดนึงที่ อยากจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ชัดมากนะครับในในหน้าจอนี้เนื่องจากมีอาจอาจจะมีภาพของผมที่อาจจะบังอยู่หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมขออนุญาตที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องก่อนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะมีการเรียนนะครับนะการเข้าสู่บทเรียนพี่น้องครับผมมีการสอนอที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะครับใน ในวันที่สามสิบ เดือนมีนาคมนี้นะครับ เกี่ยวกับ การศึกษาบทเรียนชีวิตคริสเตียนนะครับ ในหัวข้อเรื่องความสุขแท้อยู่ที่ไหนความสุขแท้อยู่ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับก็เราจะเรียนผ่านซูมในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มห้าสิบเริ่มวันที่สามสิบมีนาก็คือในทุกๆวันอังคารนะครับพี่น้องที่สนใจสามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาใน คิว อาร์ Code นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ drop ลงไป ในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องสามารถทำอย่างนี้นะครับก็คือว่าพี่น้องก็เปิด แผ่นประชาสัมพันธ์นี้ออกมานะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนเปิดแล้วก็พี่น้องก็ แอด คิว อาร์ Code จากเพื่อนก็ได้นะครับจากตรงนี้นะครับเพื่อเราจะเข้าไปในกลุ่มอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับสำหรับการศึกษาในในวิชานี้และถ้าพี่น้องสนใจที่จะเข้าในไลน์กลุ่มแล้วนะครับขอให้พี่น้องลง ติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom นะครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับหรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับติดตั้ง Zoom อีกหนึ่งโปรแกรมเพื่อที่จะสามารถที่จะเข้าไป เรียนได้นะครับใน ในในการศึกษาในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า ถ้าท่านสนใจนะครับก็เข้าเรียนเข้าศึกษาที่นี่แล้วก็วิชานี้มีเครดิตด้วยนะครับที่จะให้กับท่านเพราะว่าถ้าเรียนจบก็จะได้รับใบประกาศนะครับของทางสถาบันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบในตรงนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมพี่น้องสามารถถามผมส่วนตัวได้นะครับติดต่อในไลน์กลุ่ม แท็กชื่อผมแล้วก็นะครับสอบถามได้เลยนะครับเราจะเริ่มเรียนในตรงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับถ้อยคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นนะครับอยู่ใน เรื่องราวแห่งพระคุณความรักของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้าได้โปรดทรงเมตตานำพาและช่วยเหลือเรานะครับให้เราคิดถึงความรักอันยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่พระองค์ได้โปรดทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายนะครับผมอยากจะขอนำถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้มาเพื่อให้พี่น้องได้เห็นถึงความจริงในความรักขององค์พระเยซูคริสต์นะครับอยากจะขยายหน้าจออีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ อยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบเก้านะครับข้อที่ยี่สิบแปดถึงข้อที่สี่สิบนะครับถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกกับเราถึงเรื่องราวของการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตของพระเยซูคริสต์ไว้ว่าอย่างไรนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าตรัสว่าเมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นแล้วพระองค์ทรงดำเนินนำหน้าเขาไปจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้หมู่บ้านเบธฟายีและหมู่บ้านเบธานีบนภูเขาซึ่ง เรียกว่ามะกอกเทศพระองค์ทรงใช้สาวกสองคน สั่งว่าจงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าเมื่อเข้าไปแล้วจะพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่ที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลยจงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีผู้ใดถามว่าท่านแก้มันทำไม จงบอกเขาว่าพระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ สาวกที่รับใช้นั้นได้ไปพบเหมือนกับที่พระองค์ตรัสแก่เขาแล้ว เมื่อเขากำลังแก้ลูกลานั้นพวกเจ้าของจึงก็ถามเขาว่าท่านแก้ลูกลาทำไมฝ่ายเขาตอบว่าพระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ แล้วเขาก็จูงลูกลามาถึงพระเยซูและเอาเสื้อของตนปูลงบนหลังลาและเชิญพระเยซูขึ้นทรงลานั้นเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปเขาทั้งหลายก็เอาเสื้อผ้าของตนปูลงตามทาง เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ที่ซึ่งจะลงไปจากภูเขามะกอกเทศแล้วเหล่าสาวกทุกคนมีความเปรมปรีเพราะบรรดามหกิจซึ่งเขาได้เห็นนั้นจึงเริ่มสรรเสริญพระเจ้าเสียงดังว่าขอให้พระมหากษัตริย์ผู้ที่เสด็จมาในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญจงมีสันติสุขในสวรรค์และพระสิริในที่สูงสุด ฝ่ายฟาริสีบางคนในหมู่ประชาชนนั้นทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าจงห้ามสาวกของท่าน พระองค์ตรัสตอบเขาว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่า ถึงคนเหล่านี้จะนิ่งเสียศิลาทั้งหลายก็จะส่งเสียงร้องนะครับขออภัยด้วยงองูหายไปนะครับนี่เป็นเรื่องราวของพระธรรมลูกาบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบแปดจนถึงข้อที่สี่สิบและที่จริงเรื่องนี้นะครับบันทึกอยู่ในพระกิตติคุณหลายๆเล่มนะครับและในพระกิตติคุณในพระกิตติคุณบางเล่มยกตัวอย่างเช่นในพระธรรมมาระโกนั้นได้พูดถึงคำคำหนึ่งที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยนะครับคือคำว่าโฮสันนา คำว่าโฮสันนาในที่นี้นั้นนะครับเป็นภาษาอาราเมกที่ได้พูดถึงและได้บอกถึงเป็นการส่งเสียงร้องบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าอย่างนี้นะครับนะพวกเขาร้อง โห่ร้องตะโกน ยกย่องสรรเสริญพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแห่งชีวิตของเขา แน่นอนนะครับในทุกๆปี ของปฏิทินคริสตจักรและปีละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเราคิดถึงเหตุการณ์นี้นะครับคือเหตุการณ์ในวันปาล์มซันเดย์หรือว่าวันอาทิตย์ทางตาลที่คนเหล่านั้นนะครับเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มแล้วนะครับพวกเขาต้อนรับพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด มีปัจจัยหลายอย่างนะครับถ้าเราจะศึกษาดูหรือว่าอาจจะมีบทเรียนฝ่ายจิตวิญญาณในหลายๆด้านที่เราจะมองเห็นใน เรื่องราวนี้นะครับ บทเรียนแห่งการเชื่อฟังก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราจะมองดูว่าถ้าสาวกนะครับไม่เชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสนั้นก็เหตุการณ์เหล่านี้อาจจะติดขัดด้วยเช่นกัน นะครับแต่ว่าเขาก็ไปตามบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ยังไม่รู้ว่าจะพบจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ได้พบกับลูกลาตัวนั้น นะฮะและเจ้าของลาก็เอื้ออำนวยด้วยนะครับโดยที่ไม่ขัดขืน และลาเองนะครับนะก็เป็นลาที่ยอมให้พระองค์ขึ้นขี่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับมันมีความสอดคล้องมีการแสดงออกถึงการเชื่อฟังแต่ในขณะเดียวกันทั้งหมดเหนือการเชื่อฟังก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วและพระองค์ได้ทรงเสด็จเข้าในกรุงเยรูซาเล็มนะครับประชาชนคนทั้งหลายโห่ร้องสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมา เข้ามาในกรุงเยรูเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต แน่นอนนะครับวันนี้ผมก็ขอให้ชื่อเรื่องนี้เลยนะครับในวันปาล์มซันเดย์นี้หรือว่าในวันอาทิตย์ทางตาลนี้นะครับให้ชื่อเรื่องสำหรับวันนี้ของเราว่าทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต คนทั้งหลายนะครับโห่ร้องสรรเสริญโดยใช้ เสื้อผ้าของตนปูตามทาง หักกิ่งไม้ใบไม้นะครับมาโบกมาสรรเสริญพระเจ้าใช้ใบปาล์มนะครับใช้อะไรต่างๆยกย่องสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จเข้ามาอย่างผู้พิชิตในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนะครับพระองค์ทรงพิชิตอะไรบ้าง ผมคิดถึงสำหรับชีวิตของพวกเราเองนะครับการเสด็จเข้าของพระองค์ก็เหมือนพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตของเราเสด็จเข้ามาในจิตใจของเราพระองค์ก็ทรงเสด็จเข้าอย่างนั้นในชีวิตของเรานะครับนะและพระองค์ทรงเป็นผู้พิชิตที่พระองค์ทรงเป็นผู้พิชิตในความอับอายของชีวิต ที่เราอาจจะพบเจอเราอาจจะเผชิญเพราะจากความบาปของเรา พี่น้องครับในชีวิตของเรามีความอับอายนะครับที่น่าอับอายที่สุดคือ การอับอายในเรื่องความบาปนะครับ หลายคนอาจจะอับอายในเรื่องรูปลักษณ์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่แท้ที่จริงแล้วนะครับเรา อาจจะต้องมองข้ามในเรื่องนี้รูปลักษณ์มันมีโอกาสที่จะ เสื่อมสลายนะครับเปลี่ยนแปลง ผุพัง ไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นนะครับความอับอายในเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรที่จะให้ความใส่ใจมากนักบางคนอับอายเรื่องฐานะสถานะทางการดำเนินชีวิตการเงินนะครับว่าเป็นคนยากจนคนยากต่ำแต่ผมคิดว่าถ้าเราข้ามผ่านเรื่องนี้ได้นะครับเราจะมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนมีความภาคภูมิใจในความเป็นมนุษย์นะครับในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเรื่องความยากจนสถานะของชีวิตอย่านำมาเป็นความอับอายของชีวิตแต่นำมาเป็นการที่จะทำให้ชีวิตของเรามีกำลังในการต่อสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ดีกว่า หลายคนอาจจะอับอายในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับบางคนอาจจะพูดไปลามไปจนถึงเรื่องโชคชะตาหรืออับอายในเรื่องของวาสนาของชีวิตของตนที่อาจจะเกิดมานะครับในหมู่มวลที่ ไม่ค่อยได้ มีโอกาสที่ดีเท่าไหร่ความอับอายของมนุษย์มีมากมายนะครับแต่พระเยซูคริสต์ ไม่ได้มีจุดประสงค์หลักที่จะพิชิตเหล่านี้แต่สิ่งเหล่านี้เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์พระองค์ทรงทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปด้วยนะครับแต่ความอับอายมากที่สุดในชีวิตของมนุษย์คือความอับอายในเรื่องของความบาปที่เราจะต้องพบกับพระเจ้าและอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและณที่นั่นจะเป็นความอับอายที่มากที่สุดสำหรับชีวิตของเราถ้าเราไม่ได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อพิชิตความอับอายในความบาปที่เราจะต้องเผชิญต่อพระพักตร์พระเจ้าแต่เราได้ชื่นชมยินดีเราชื่นบานเพราะอะไรครับเพราะสดุดียี่สิบสองข้อที่ห้าพาเราทั้งหลายได้เห็นว่าเราจะพ้นจากความอับอายนี้ในชีวิตของเรา เขาร้องทูล พระองค์ก็ทรงช่วยเขาให้รอดเขาวางใจในพระองค์เขาจึงไม่ได้รับความอับอาย ขอบคุณพระเจ้าความอับอายในที่นี้เราร้องทูลพระเจ้าได้พระเจ้าช่วยเราให้รอดพ้นจากความผิดความบาปเราพ้นจากความอับอายเราไม่ได้รับความอับอายเพราะเราไว้วางใจในพระองค์ดังนั้นพระองค์เสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตพระองค์ก็ทรงเสด็จเข้ามาในชีวิตของเราอย่างผู้พิชิตเช่นกันเพื่อให้เราพ้นจากความ อับอาย พระองค์ทรงเป็นผู้พิชิตพิชิตความอับอาย ในชีวิตของเรา อีกสิ่งหนึ่งนะครับ พระองค์ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มนั้นพระองค์มาพิชิตความตาย แน่นอนนะครับเรารู้ว่าในสัปดาห์หน้า จริงๆแล้วนะครับในช่วงวันพฤหัสนี้ อันนี้ถ้าพูดถึงที่คริสตจักรที่ที่ผมอยู่นะครับที่เชียงใหม่ก็วันพฤหัสเราก็จะมีการนมัสการที่เรียกว่าเป็นพฤหัสตรัสสั่งนะครับที่เป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสั่งสาวกวันศุกร์ประเสริฐนะครับเราจะมีนมัสการพิเศษในวันศุกร์นะเพื่อนึกถึงการถูกตอกตรึงที่ไม้กางเขนและแน่นอนวันอาทิตย์นะครับเราจะเฉลิมฉลองในวันอีสเตอร์คือวันเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์จริงอยู่ถึงแม้ว่าการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูคริสต์ในครั้งนี้นะครับพระองค์จะต้องพบกับ การสูญเสียพระองค์จะต้องพบกับการเผชิญกับ การถูกขายนะครับ เพื่อไปสู่ไม้กางเขน แต่เหตุผลทั้งมวลเหล่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้พระเยซูคริสต์พ่ายแพ้ต่อความตายที่พระองค์จะได้เผชิญแต่กลับเป็นเหตุผลที่ทำให้พระองค์พิสูจน์ได้ว่าพระองค์มีชัยชนะเหนือความตายพระองค์ทรงพิชิตความตาย และในนัยยะในเช้าวันนี้นะครับที่อยากหนุนใจท่านก็คือว่าพระองค์ได้พิชิตความตายฝ่ายจิตวิญญาณของชีวิตของเราการเสด็จเข้ามาของพระเยซูคริสต์ได้นำชัยชนะได้นำความพิชิตแห่งความตายฝ่ายจิตวิญญาณกับชีวิตของเรา แต่ที่จริงเราควรที่จะต้องตายแล้วในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับแน่นอนร่างกายเราจะวันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไปแต่จิตวิญญาณของเราถ้าเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าจิตวิญญาณของเรานั้นตายตั้งแต่เรากำเนิดออกมาเลย แต่พระเยซูคริสต์เข้ามาและพิชิตความตายฝ่ายจิตวิญญาณนั้นและประทานชีวิตใหม่ให้กับเราเราจึงขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำพาและพาชีวิตของเรานั้นพิชิตความตายในฝ่ายจิตวิญญาณได้ อิสยาห์นะครับและหนึ่งโครินธ์ได้บอกกับเราว่าชนชาติ ที่ดำเนินในความมืดจะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชสว่างจะได้ส่องมาบนเขา สว่างแห่งชีวิตสว่างที่พิชิตความตายนั้นคืออะไรครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพิชิตเงาแห่งมัจจุราช เงาแห่งความตายพระองค์ทรงเป็นสว่างที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราโอ้มัจจุราชเอ๋ยชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้มัจจุราชเอ๋ยเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหนนี่เป็นคำท้าทายหรือเป็นคำถามที่ถามว่าความตายไม่สามารถที่จะพิชิตต่อชีวิตของเราที่เป็นคริสตชนเป็นลูกของพระเจ้าได้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นชัยชนะแห่งชีวิตของเราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้พิชิตและพิชิตความตายนะครับ ที่เราเอง ได้เผชิญ จาก ฝ่ายวิญญาณจิตและพระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยเราและแน่นอนนะครับหรือแม้แต่ในฝ่ายร่างกายเรารู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปแต่แน่นอนเราทราบว่านะครับในวันที่พระองค์เสด็จมาเราจะเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและอยู่กับพระองค์นะครับในสวรรค์ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อเราเพราะฉะนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตของเราก็อย่างผู้พิชิตเช่นกันพิชิตความอับอายและพิชิตความตาย อีกสิ่งหนึ่งในเช้าวันนี้ที่ผมอยากขอฝากไว้ให้กับพี่น้องนะครับคำแบ่งปันอาจจะมีความกระชับและสั้นนิดนึงในวันนี้นะครับแต่เพื่อให้เราเข้าใจความหมายก็คือว่าพระคริสต์ไม่เพียงพิชิตความอับอายและพระองค์ไม่เพียงพิชิตความตายเท่านั้นพระองค์ยังพิชิตความกลัว ในชีวิตของเราด้วย ชาวเยรูซาเล็มนะครับหรือชาวยิวในอดีตในช่วงสมัยของพระเยซูคริสต์เขาดำเนินชีวิตด้วยความแน่นอนนะครับความอับอาย เผชิญกับการเสี่ยงต่อความตายความสูญเสียของชีวิตของเขาและชีวิตของเขาก็เผชิญกับความกลัวเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของโรม เขากลัวนะครับแล้วก็เขาก็สิ้นหวังและความรอคอยของเขาก็คือเขารอคอยพระผู้ช่วยให้รอดที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากทางฝ่ายกายฝ่ายจิตใจนะครับ แต่บางครั้งเขาไม่ค่อยคิดถึงเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณมากเท่าไหร่แต่ก็มีชาวยิวหลายคนนะครับที่ยังคิดถึงพระผู้ช่วยรอดที่มาพิชิตนะครับ หรือมาปลดปล่อย ชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณด้วย เขาอยู่ในความกลัวอย่างนั้นเสมอแต่เมื่อเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ความชื่นชมยินดีความยินดีเกิดขึ้นในชีวิตของเขาและความหวังของเขาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับชีวิตของเราเช่นกันเราเคยตกอยู่ในความกลัวหลากหลายความกลัวที่มากมายในชีวิตของเรานะครับไม่ทราบว่าพี่น้องกลัวอะไรบ้างแน่นอนนะครับว่าชีวิตของพวกเราทุกคนมีความกลัว แต่อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาเข้ามาในชีวิตของเราพระองค์อยากให้ความกลัวมาลายหายไป ถ้าเรากลัวที่จะต้องตกนรกเราไม่กลัวแล้วเพราะพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราถ้าเรากลัวที่จะอับจนเราไม่ต้องกลัวครับเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดีในชีวิตของเรา ถ้าเรากลัวที่เราจะสูญเสียโอกาสที่ดีในชีวิตหรือว่าสูญเสียความรักหรืออะไรๆต่างๆนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงต่อเติมให้กับชีวิตของเราได้อย่างเต็มบริบูรณ์และเราสามารถที่จะรักผู้คนและสำแดงออกกับผู้คนได้อีกมากมายในความรักของพระเยซูคริสต์มีความกลัวหลากหลายในชีวิตของเราแต่พระองค์ได้ทรงพิชิตความกลัวเหล่านั้นพระองค์ได้ทรงเข้ามาในชีวิตของเราครับ สามข้อพระคัมภีร์ที่อยากฝากไว้ครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เราแต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเองให้แก่เรา ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจกลัวให้กับพวกเรานะครับแต่ว่าพระเจ้าประทานจิตที่เป็นไงครับประกอบด้วยฤทธิ์ อำนาจของพระเจ้าเราทูลพระเจ้าได้อธิษฐานพระเจ้าเรามีสิทธิพิเศษที่เราจะทูลกับพระเจ้าได้มีความรักที่เป็นมาจากพระเจ้าต่อชีวิตของเราและการบังคับตนเองนะครับที่เราอาจจะ หลงละเลงหรือใดๆก็ตามแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าการสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราคือประทานการบังคับตนให้กับเราได้ที่เราจะมีชัยชนะเหนือความบาปเหนือสิ่งอุปสรรคการทดลองการทดสอบอะไรต่างๆในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่ชีวิตของเราอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจนั่นคือเกินกว่าความกลัวเกินกว่าความกังวลเกินกว่าความสงสัยหรือเกินกว่านะครับความ วิปลาสของโลกนี้อย่างเต็มที่เลยแต่ ถ้อยคำของพระเจ้าก็หนุนใจเราว่าก็อย่าทุกข์ร้อนแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เมื่อเรากลัวให้เราทำอะไรครับบางคนกลัวก็หนีบางคนกลัวก็ซ่อนตัวบางคนกลัวก็อาจจะกระเจิดกระเจิงไปในที่ใดๆแต่สำหรับพวกเราทั้งหลายเมื่อเรากลัว เข้าหาพระเจ้าครับ ไว้วางใจในพระเจ้าศรัทธาในพระองค์ พระองค์ทำให้เราทั้งหลายอยู่ในร่มอันยิ่งใหญ่ที่เป็นร่มแห่งพระหัตถ์ที่เราจะได้รับการพิชิตความกลัวในชีวิตของเรา เราอาจจะ ทุกคนนะครับมาจากพื้นฐานที่แตกต่างกันเบื้องหลังชีวิตที่แตกต่างกันและการเผชิญกับความกลัวที่แตกต่างกัน แต่วันนี้เราเป็นเหมือนกันครับพี่น้อง เราเป็นลูกของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเสด็จเข้ามาในชีวิตของเราและพระองค์ทรงพิชิตความกลัวในชีวิตของเราและให้ความกลัวนั้นมลายหายไปจากชีวิตของเรา สำหรับวันนี้นะครับ พระธรรมลูกาบทที่ สิบเก้า ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ ให้เห็นพระเยซูคริสต์ได้ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตพระองค์ก็ทรงเสด็จเข้ามาในชีวิตของเราอย่างผู้พิชิตเช่นกันพระองค์พิชิตความอับอายในชีวิตของเราพิชิตความตายฝ่ายจิตวิญญาณหรือแม้แต่ความตายฝ่ายร่างกายที่เราจะเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยองค์พระเยซูเจ้าและพระองค์ทรงพิชิตความกลัวนะครับสิ่งที่เรากำลังจะเดินต่อไปในอนาคตสิ่งที่เรากำลังจะพบเจอในอนาคตเราอาจจะมีความกลัวบ้างอาจจะมีความกังวลความสงสัยนะฮะวิตกใดๆก็ตามแต่วันนี้พระเยซูคริสต์อยู่กับเราเสด็จเข้ามาในเราและช่วยเราให้พ้นจากความกลัวจงดำเนินชีวิตต่อไปนะครับด้วยความเชื่อมั่นความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าถวายพระเกียรติแด่พระองค์และให้เราทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอช่วยเรานะครับพิชิตความอับอายความตายและความกลัวแน่นอนแล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองความคิดจิตใจของท่านไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันปาล์มซันเดย์วันนี้วันแห่งการยกย่องสรรเสริญพระเจ้านะครับถ้าที่คริสตจักรนะครับ ไม่ไม่ทราบที่คริสตจักรเรามีไหมครับมีใบไม้มีอะไรนะครับเราโบกสรรเสริญพระเจ้ายกย่อง นะฮะนมัสการพระเจ้าอย่าง บรรยากาศในกรุงเยรูซาเล็มในวันนั้น ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรเพราะว่าพระองค์ได้ทรงเสด็จเข้ามาแล้วในชีวิตของเราพิชิตความอายความตายและความกลัวจากชีวิตของเราไปเสียสิ้น ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรนะครับเราทั้งหลายได้เห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าร่วมกันและผมเห็นว่าพี่น้องกำลัง เดินทางเพื่อดูในการสำรวจสถานที่เพื่อจัดค่ายนะครับผมหวังว่าเราจะได้ที่ที่ดีและเราจะได้พบกันเรียนรู้และเติมเต็มในพระพรของพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาอำนวยพระพรขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในวันอาทิตย์ ทางตาลหรือวันปาล์มซันเดย์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำและทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเสด็จเข้ามานั้นก็เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายและพระองค์ทรงมาเพื่อที่จะ มีชัยชนะเหนือความอับอายเหนือความตายและ เหนือความกังวลความกลัวความสงสัยของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในที่สูงสุดและโปรดทรงเมตตาอำนวยพระพรพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่ได้ยินได้ฟังถ้อยคำนี้ที่จะเติบโตขึ้นในพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจนกว่าเราจะได้พบกันในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินโลกนี้หรือที่ ในสวรรค์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอสำหรับพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันด้วยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรครับพี่น้องได้พบกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ